กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม MidtionG แล้วก็วันนี้มาอยู่ เอ่อในเกมชื่ออะไรว่า Snow Snow สักอย่าง <laughs> เล่นเล่นแล้วจำชื่อไม่ได้นะครับนะเออนั่นแหละเดี๋ยวขึ้นบนชื่อคลิปให้แหละ Snow Snow สักอย่างหิมะหิมะอะไรสักอย่างอ่ะเออ อ่าก็เป็นเกมแนวเออเขาเรียกว่าไงนะ
Oh,
อ่าสาวๆนะครับนะสาวๆสวยๆงามๆนะครับนะ
it's snowing.
ก็เหมือนเกมจัดทีมนะครับเนี่ยมันจะมีจัดทีมมีตัวละครให้เราเลือกใช้ นะครับนะก็แล้วแต่สวยๆงามๆไปนะครับนะรูปแบบเกมก็ จะให้ยังไงดีนะจะให้นิยามยังไงดี ถ้าในลักษณะผมก็เหมือนเอ่อเกมประเภท อ่ายิง looter shooter มันก็ไม่น่าจะใช่นะ อ่ามันคือ มันคือ Division เวอร์ชันอนิเมะครับ <laughs> ซึ่งไอไอคนเล่น Division อย่างผมมาเนี่ยมันก็รู้สึกแบบอืมมันก็ได้มั้งมันก็ได้ ก็น่าจะได้นะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวจะกดเข้าไปเล่นเกมแบบคร่าวๆให้กันนะแต่ตอนนี้มันติดในเรื่องอยู่มัน skip ได้ไหมเนี่ย นะมัน skip ได้ไหม ช่วยให้ผมกด skip หน่อยได้ไหม โอเคกดข้ามนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นสักด่านหนึ่ง นะครับจริงๆมันก็ skip ได้แหละเรากด skip แบบตัดเอาไว้มึงยังมี ยังยังมีอีกอันเนี้ย เฮ้ย ไม่เอาสิเราต้องทำเวลาเนี่ยนะครับเนี่ย โอเคโหลดมา ผมว่าเนื้อเรื่องเกมก็น่าจะน่าสนใจอยู่นะครับแต่ผมไม่อ่านนะครับ เล่นเอาเอามันอย่างเดียวนะจริงๆมันมีเนื้อเรื่องอ่ะเดี๋ยวก็ต้องมีคนทำเนื้อเรื่องมาแล้วคุณไปรอดูกันได้นะครับนะ โอเคเนี่ยก็แรกๆครับก็จะมีมาให้สองตัวละครนะถ้าเราเล่นเออเกมนี้มันมันค่อนข้างจะบังคับเล่นแบบโหดสัตว์เลยคือตั้งแต่ หนึ่งขีดหนึ่ง ถึง หนึ่งขีดเก้า ครับคุณต้องเล่นมาให้จบมามันถึงจะปลดอะไรทุกอย่างหมดนะเพราะฉะนั้น พยายามเล่นให้จบนะครับมันถึงมันจะมีสอนใช้ตัวละครนะครับทั้งเป็น shotgun ปืน submachine gun นะครับแล้วก็พวก assault rifle นะครับ เอ อาร์ เรียกว่า เอ อาร์ นั่นแหละนะครับนะแล้วก็ sniper นะครับมีสามตัวนี้ก่อนส่วนตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าพอหลังเคลียร์จบ หนึ่งขีดเก้า แล้วมันแจกให้มันมันเปิดกาชาได้ตัวหนึ่งใช่ไหมมันก็เปิดให้อันนี้จะการันตีได้ตัวนี้อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมได้ตัวนี้มานะครับคงจะเป็นตัวการันตีของฟรีแหละแบบ ทดลองเปิดกาชาหนึ่งครั้งอะไรประมาณนั้นคงยังน่าจะเป็นตัวการันตีนะผมเดา เกมมันก็เนี่ยครับเรา เราโหลดมาสิจะรีบพูดไปไหน
We are go.
โอเค
Stay quiet.
แล้วก็จะโดนจับโยนมาในด่านนะครับก็ ไม่มีอะไรเนี่ยเข้าด่านมานะครับนะ เรามีหน้าที่กำจัดศัตรูให้หมดนะครับนะ ก็ให้นึกภาพคุณเล่นเอ่อ The Division นะครับนะ แล้วก็เขาจะมีบอกรายละเอียดว่าตัว monster พวกนี้มีอะไรยังไงบ้างนะครับนะ
Target down.
ก็แนะนำถ้าเล่นแบบคนเคยเล่น Division มาก็จะรู้รู้ครับนะ cover คือสิ่งที่จำเป็นนะครับนะกำพงกำแพงติดมิดชิดเข้าไว้ แต่จริงมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะ ครับ เกมนี้มี
Objective complete. Awaiting orders.
กระโดดหลบมีอะไรด้วยก็เป็นเกมกึ่งๆ
Useless.
action หน่อยๆ ให้คุณ action บ้างแหละคุณจะออกไปใส่เดียวกับ
Fully loaded.
มันก็ได้แต่เลือดมันก็มันมันมันก็ลดนะเออเกมมันมีเลือดลดนะเพราะฉะนั้น
Your sin cloaks you! I am the vehicle of their absolution.
Don't you dare look away!
มันจะมีตัวน้องเนี่ยอย่างตัวน้อง shotgun เนี่ยจะค่อนข้างบู๊ระยะประชิดได้ดีนะครับนะ แต่ก็เข้า cover มั่งนะ ก็จะดีกว่าครับ
We have extras on set. Take a bow and exit stage right.
เนี่ยพยายามเข้า cover ด้วย
As if I need money.
ไม่ใช่ว่าออกไปบู๊อย่างเดียวนะ เพราะว่าการออกไปบู๊อย่างเดียวก็เสี่ยงตายอยู่ เรา สามารถเปลี่ยนตัวละครได้ตลอดเวลาเลย
Too much for you? So, you've realized you need me then?
เหมือนเราเปลี่ยนปืนนะครับ เปลี่ยนตัวละครเหมือนเปลี่ยนปืน ก็ดีเหมือนกันอ่ายิงยิงสาดเข้าไป แล้วก็มี skill
Engage.
นี่แบบนี้
Seal the area.
ก็เล็งนิดนึงนะครับนะ มี skill ปกติกับ skill ถ้าไม่ตายผมเรียกว่า งั้น
Fully loaded.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เอ้ยส่วนใหญ่ เอฟ เอฟ จี มันยิงไม่ค่อยอยากโดนนะไกลๆเท่าไหร่นะอืม
Need me to save you?
นี่อันนี้ช้าหน่อยแต่เข้าเล็งให้เข้าหัวก็จะมี stun
Done. On to the next.
มันคือ shotgun ระยะไกลแหละมั้งโอเคเสร็จแล้วก็คร่าวประมาณนี้ครับนะคน
Saving the world,
ก็คงน่า จะดูออกนะมันอารมณ์ประมาณนี้แหละนะครับ
one step at a time.
คนใครใครเคยเล่น Division มาสักหน่อยนะหรือใครไม่เคยเล่นก็ อืมคร่าวๆก็คือเราก็เล่นแบบพยายาม cover หน่อยหรือใครยังไม่ cover ก็ได้เกมมันคงน่าจะให้อิสระบ้างแหละครับนะแต่หลังๆอาจจะไม่อิสระมากครับ เดี๋ยวอาจจะตายไวนะครับนะโอเค ทีนี้นะครับนะเราเกมก็จะมีเอ่อให้เราอัปเกรดตัวละครใช่ไหมแน่นอนเกมพวกนี้นะครับ อัปเกรดตัวละครฝึกฝนนะครับ มี costume ด้วย อันนี้ costume ก็แจกมาให้นะ น่าจะเป็น register มั้งนะครับ costume น้องอวกาศใส่ชุดอวกาศฝึกฝนก็เนี่ยครับ อัพใส่พวกเอ่อเขาเรียกว่าไงนะอ่า อี พี นะแกน อี พี ใส่ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะได้เพิ่มเวลอะไรประมาณนี้ น่าจะ drop ได้ตามด่านทั่วไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือหน้าเออมันไม่ใช่อันนี้กดผิด นี่ตัวละครอาวุธ มันมีให้เปลี่ยนอาวุธด้วยนะ แต่มันอยู่ตรงไหนก็จำไม่ได้แล้วฝึกฝน ได้แล้ว โอเคกดแล้วเดี๋ยวผมหาหน้าอาวุธไม่เจอเออนี่ต้องกดไปนี้ แหมเมนูซะไฮเทคเลย โอเคเนี่ยกดแถบๆนี้ครับด้านซ้ายด้านขวาอาวุธเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้มันมีให้เปลี่ยนด้วยนะอาวุธนะก็จะมีเกรดของมันนะครับสี นะก็ว่าไปนะครับนะแล้วก็ เมนิ manifest อันนี้ก็น่าจะเป็นปลดเขาเรียกว่าไงนะปลดล็อกตัวละครได้เศษตัวละครมาเรียกว่างั้นแหละ ไม่มีใครขอเป็นเพื่อนด้วยนะครับเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ รายวันก็จะมีภารกิจทั่วไปครับกดรับให้หมดนะครับนะก็ทำอะไรมาก็รับๆไว้อะไรเหมือนเกมสไตล์ทั่วไปนะที่ว่ามีไอ้ติ่งถูก ตัวแจ้งเตือนเมื่อไหร่ก็ไปกดรับด้วยนะครับนะ อะไรประมาณนั้น กดไม่หยุดเลยนะ เออบางทีก็เยอะไปนะกิจกรรมรายวัน นะครับรับเข้าไปนะครับนะ โอเค ประมาณนี้ โอเคและสิ่งที่อ่าอ่า Battle Pass ก็แล้วแต่ใครจะซื้อนะครับศูนย์เสบียงนี่คืออะไร อ่าน่าจะเป็นรายละเอียดนะเติมตังค์เท่าไหร่อะไรประมาณนั้นมั้ยเหมือน เหมือนโปรโมชั่นอะไรประมาณนั้น ผมเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกัน เราก็ไม่รู้หรอก <laughs> อ่าผมก็เพิ่งเล่นนี่แหละ โอเค เอาทีนี้จุดขายของเกมนี้ก็คงหนีไม่พ้นกาชานะครับอันนี้เปิดแล้วได้อะไรนะอ๋อ เปิดโอกาสชนิดปืนพิเศษ เอาไว้เก็บไว้ใช้ที่หลังกันนะผมไม่แน่ใจว่าเป็น skin หรือเป็นปืน แต่ตัวเรายังน้อยอยู่นะครับนะก็ตัวเกมเราถ้าเรา register มาเขาจะแจกมาห้าไอตัวนี้ครับห้าตั๋วนะแล้วก็มีโค้ดด้วยนะครับนะส่วนโค้ดก็น่า ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ที่โค้ดที่เขาปล่อยมาไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะได้เป็นเอ่อ เพชรมากกว่าประมาณสองร้อยนะครับเพชรสองร้อยก็น่าจะเปิดได้ทีสองทีมั้ง นะครับถ้าจำไม่ผิดก็ต้องดูที่ เอ่อใช้หนึ่งร้อยหกสิบเพชรในการเปิดทีหนึ่งนะอ่าก็เหมือนเกม เหมือนเกมกาชาทั่วไปเลยประมาณนี้คือให้ให้ให้มาประมาณนึงแต่ไม่ได้ให้เปิดให้เยอะ <laughs> โอเคแล้วถ้าจะเปิดก็เข้าไปที่ Resonance นะครับนะก็ตัวเกมก็เดี๋ยวก่อนนะผมจะบอกว่าตัวเกมเขาจะมีกิจกรรมให้ไหมคือถ้าคุณผ่าน หนึ่งขีดเก้า เขาจะให้มาสิบตั๋วนะครับได้จาก Register อีก อ่าห้าตั๋วกลายเป็นสิบห้าตั๋วนี่นี่คุณต้องผ่าน หนึ่งขีดเก้า ก่อนนะครับแล้วก็ สองขีดสิบสอง ก็น่าจะเป็นตัวอาวุธนะครับนะ อันนี้เป็น skin นะแล้วก็อันนี้อีก หนึ่งพันหกร้อย นะน่าจะเปิดได้ประมาณสิบโลนะครับในการจบ หกขีดสิบสอง ที่เหลือก็ แนะนำทั่วไปก็เปิดดูเอานะครับเดี๋ยวยังไงคุณเล่นไปเดี๋ยวมันก็แจ้งเตือนให้คุณไปกดอยู่ดีแหละโอเค ทีนี้ผมก็จะมาวัดดวงนะครับกับถ้าเราเปิดด้วยตู้ใหม่ นะครับนะก็จะได้ประมาณแปดตั๋ว ใช้แปดตั๋วจากสิบนะครับลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าตั๋วน้อง นินจาไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าใช้ปืนพก อ่าเป็นไอ้น้องปืนพกที่หนูหนูเอ่อที่ผมใช้ <laughs> จะเรียกว่าหนูทำไม <laughs> ปากจะหลุดก็ที่หนูใช้เออไม่ใช่นะครับที่หนูใช้เออที่ผมใช้เนี่ยอ่าเนี่ยตัวเมื่อกี้แหละแต่เวอร์ชั่นทองอะมั้งนะปืนนะครับนะ Desert Eagle ไปละ ไฟโอโรล่านะครับ ไพโอโรล่าคำสั่งอันนี้น่าจะเป็นตัวแบบปกติมั้งผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นตู้ปกติอ่ะอันนั้นตู้กิจกรรมนะครับนะตู้มือใหม่อันนี้ตู้ตู้ raid อ่ะประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ตู้ปืน นะครับนะ อันนี้มีให้เลือกด้วยเหมือนกับว่าคุณอยากได้ประมาณไหนนะครับนะแต่ว่ามันต้องมีตัวละครก่อนก่อนจะเลือกนะ ผมว่าคุณต้องมีตัวละครก่อนแหละเพราะผมไม่แน่ใจว่าอาวุธมันใส่ได้กับทุกตัวหรือเปล่าแต่ว่ามันต้องเป็นสายของมันนะทุกตัวหมายถึงว่าเออสไนสไนก็ต้องเป็นตัวสไนนะแต่อาจจะเป็น tier ตัวม่วงก็ได้หรือตัวทองก็ได้มั้ง อันนี้คือเดานะครับนะไม่รู้ไม่เป็นไร อ่าถ้าจะเปิดนะครับอ่างั้นเราเปิดไอ้นี่ก่อนแม่ไหนๆเขาก็เสนอมาให้แล้วเนี่ย จำนวนคงเหลือห้าสิบครั้งนะครับอันนี้น่าจะเป็นการันตีมั้งผมคิดว่าน่าจะเป็นการันตีคิดว่าตั๋วเขาน่าจะให้เราเล่นๆไปเรื่อยก็ได้ครบจบ ได้ครบจบห้าสิบพอดีมั้ง นะเนี่ยการันตีน่าเขียนบอกไว้นะครับตู้เรียกว่าเปิดห้าสิบครั้งก็การันตีนะครับนะอ่าประมาณนี้ นะ อ่าโบนัสเฉพาะลงทะเบียนครั้งแรกสิบลดยี่สิบนั่นเองนะครับนะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรโซแนนซ์ภายในห้าสิบครั้งนะครับนะจะได้รับตัวละครเกรดส้มแน่นอนนะครับเรียกว่าตู้การันตีนะครับนะแต่ว่าเปิดห้าสิบครั้ง นะครับ ภายในห้าสิบครั้งคุณต้องได้แน่นอน งั้นกดไปสิ โอเคไม่ต้องถามอีกนะวัดดวงไป ก็ ลากลงนะครับ มีไหมอ่าไม่มีทองเลยนะครับได้ม่วงมาตัวนึง อ๋อมีปืนด้วยสุ่มปืนด้วย อ๋อ เอส เอ็ม จี สีฟ้า shotgun คิดว่าปืนน่าจะเป็น Assault Rifle ยังไม่มีตัวละคร โอเคปืน snipe ไม่มีตัวละคร ได้ปืนมาก็ใช่ว่าจะดีนะครับนะ <laughs> มันไม่มีตัวละคร แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีตัวละครก็ฉันไม่น่าจะใช้ได้ โอเค รับเพิ่ม มาแล้ว
As an observer, it helps to see down all the paths.
อ่าโอเคก็ยังดีมีตัวปืนเพิ่ม อ่าส่วนใหญ่จะเป็นปืนครับได้ตัวนิดหนึ่งเปิดสิบครั้งโอกาสได้ตัวอยู่แล้ว อ่าทีนี้แล้วผมเปิดอีกอันนี้ก็เท่ากับว่าเราจะใช้สิบปีไปสิบใช่ไหมเราเหลือสองแล้วเปิดเล่นได้อีกประมาณผมมีแต้มประมาณพันสี่ น่าจะพอมั้งเดี๋ยวเปิดอีก นะครับนะ อ๋อใช้ประมาณหกสิบ โอเค อันนี้เปิดเล่นนะ โอ้ไม่มีเลยกดข้ามเลยก็ได้มั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนอยู่แล้ว อืมดู ตัว
If you need someone to look into something.
โอเค ตัวนี้อะไรเวลเต็มเวลเต็ม ไม่บอกอะไรด้วยภาพที่ขึ้นโอเคได้ปืนไหม กาชาเอาเรื่องอยู่ สิบครั้ง โอเคใช้พันสอง เอ่อพอดีเลยเหมือนเกมจงใจมันก็ให้มาพอดีนะโอเคจะไปภายในห้าสิบครั้ง เปิดให้หมดเลยไงไอ้พวกนี้เราหาฟรีแล้ว อ่าม่วงนะครับผมว่าน่าจะได้ไอ้ล็อตที่ห้าสิบอ่าได้เศษมาแล้วหนึ่งตัวอย่างนี้คือตัวซ้ำใช่ไหม อ่าจบหมดนะครับนะที่เหลือก็ไปหาอีกประมาณพันสองใช่ไหม อ่าไม่ใช่เด็ก หาอีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพชรประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบ เพชรครับนะถึงจะได้เปิดอีกสองครั้งครบนะก็เนี่ยครับเราเปิดไปจนครบกว่าห้าสิบแล้วนะ ถึงจะได้อ่าตัวการันตีนะครับหรือว่าใครจะเสี่ยงเปิดอ่าตู้เลทเลยหรือว่าไอ้ตู้พวกนี้เลยก็ได้แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคนนะครับนะเอาเป็นว่า อ่ากับผม MidtionG นะครับขออนุญาตอ่าคลิปนี้ไว้ประมาณนี้กันเข้ามาลองเล่นนะครับเข้ามาลองขำๆนะไม่ได้เบียร์อะไรหรอกนะมาลองเช็คดวงด้วยนะครับนะแต่ดูจากทรงแล้วดวงอ่าขี้เกลือนะครับ <laughs> ขี้เกลือขึ้นเต็มหลังหมดแล้วนะครับนะโอ้ เต็มหัวหมดเลยนะเกลือทั้งตัวนะครับนะ ก็เอาไปว่าประมาณนี้แล้วกันนะก็ชื่นชอบกด like subscribe หนึ่งครับอย่าลืมดูแลสุขภาพหนึ่งครับล้างไม้ล้างมือให้สะอาดปิดปากจมูกครับเวลาออกไปไหนครับช่วงนี้อากาศร้อนนะอย่าลืมนะครับนะพกร่มไปด้วยครับใส่เสื้อกันฝนไปด้วยทั้งร้อนทั้งฝนเลยนะครับนะก็ถึงเวลาสมควรครับนะก็ผมชาจีครับกราบสวัสดีครับ
Just so.